สมาชิกแชร์มาปลูกกล้วยด้วยหัวปลีทำได้จริงหรือวันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ไม่ได้มาแชร์ประสบการณ์นะครับแต่จะมาแชร์ในเรื่องของอ่ามันเป็นเรื่องขำๆที่สมาชิกเนี่ยเขาแชร์กันมานะครับแล้วก็เขาก็ส่งมาถามผมนะครับว่าการขยายพันธุ์ด้วยกล้วยเนี่ยเห็นต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำคลิปมาลงว่าใช้หัวปลีแล้วก็เอาไปใส่ดินในกระถางนะครับแล้วก็เอาถังเนี่ย ไปคลุมไว้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นหน่อเนี่ยมันสามารถทำได้แบบนั้นจริงๆหรอวันนี้ก็เลยต้องมาบอกว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องมีการพิสูจน์และอ้างอิงจาก วิทยาศาสตร์หรือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าการขยายพันธุ์กล้วยเนี่ย มันมีวิธีอยู่ที่เรียกว่า เป็นวิธีที่สากลก็ทำกันเลยคือหนึ่งขยายพันธุ์ด้วยหน่อนะครับ สองขยายพันธุ์กล้วยด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อซึ่งการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจะทำให้ได้จำนวนต้นกล้วยเนี่ย ที่เรียกว่าปริมาณมากๆแล้วก็ปลอดโรคนะครับปลอดโรคตรงนี้ก็คือเป็นพวกอ่าโรคตายพรายพวกโรคอะไรที่มันติดมากับกล้วยเนี่ยซึ่งตัวนี้เองเนี่ย เขาจะคัดสายพันธุ์กล้วยที่เป็นสายพันธุ์ดีๆนะครับแล้วก็ไปเข้าแลบแล้วก็เพาะพันธุ์ออกมาให้เป็นเนื้อเยื่อแล้วก็การที่ เรียกว่าขยายพันธุ์ด้วย หัวปลีเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่สามารถทำได้นะครับต้องบอกว่ากล้วยนะครับเมื่อเขาออกผลนะครับเขาจะออกเป็นเครือแบบนี้นะครับแล้วก็เริ่มต้นของการ ก่อนที่จะติดเครือเนี่ยเขาจะแทงปลีออกมาซึ่งการแทงปลีของกล้วยนั้นก็หมายถึงว่ากล้วยเนี่ยมัน เริ่มมีอายุในเรื่องของการที่จะเริ่มมีผลผลิตให้เราได้รับประทานนะครับแต่ปลีของกล้วยนั้น จะบ่งบอกถึงเรื่องของการสิ้นสุดการ เขาเรียกว่าเจริญเติบโตของกล้วยเพราะว่า ระยะสุดท้ายของกล้วยเนี่ยก็คือการแทงปลีแล้วก็มีเครือแล้วพอเราตัดเครือไปแล้วเนี่ยต้นต้นนี้นะครับก็จะตายในที่สุดเราจะต้องตัดออกจากเขาเรียกว่า จากกอเอาไปทิ้งเอาไปหั่นให้เป็ดหั่นให้ไก่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งการที่จะนำหัวปลีมาขยายพันธุ์หรือเอาไปชำแบบที่ในคลิปเขาทำกันนะครับก็คือเขาเอาหัวปลีมาถึงนะครับเขาก็ เหมือนเอาไปจุ่มน้ำยาเร่งรากครับแล้วเขาก็ตัดหัวปลีหน่อยนึงนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในกระถางแล้วก็รดน้ำแล้วก็ถังครอบไว้นะครับสุดท้ายมันงอกออกมาครับ เป็นหน่อกล้วยนะครับเป็นที่น่ามหัศจรรย์มากแล้วก็มีคนแชร์เยอะด้วยต้องบอกว่ามันมีทริคอยู่อย่างหนึ่งนะครับซึ่งตอนที่เขาเอาไปใส่นะครับก็คือเอาหัวปลีเนี่ยไปใส่จริงๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากที่ใส่หัวปลีไปแล้วก็รอให้หัวปลีเนี่ยมันเหี่ยวสักหน่อยหนึ่งนะครับพอหัวปลีมันเริ่มเหี่ยวนะครับ จริงๆอพอหัวปลีเหี่ยวเนี่ยการที่เขาจะเอาหน่อกล้วยเล็กๆเนี่ยเอาไปแซมไว้ข้างๆหัวปลีนะครับทำให้เหมือนว่ามันงอกออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รดน้ำกลบเกลื่อนหน่อยเพื่อให้ดูเหมือนพื้นผิวของอ การที่งอกออกมาเนี่ยมันเหมือนการงอกออกมาจากดิน ปกติเหมือนที่เราเจอตามกกกล้วยนะครับประมาณนั้นมันก็เลยมองว่าเฮ้ยกล้วยเนี่ยเอาหัวปลีมาขยายพันธุ์มันสามารถทำได้จริงเหรอแล้วมีคนแชร์เยอะด้วยนะครับต้องบอกว่าความเป็นจริงหลักสากลที่เขาทำกันอยู่มันก็เหมือนที่ผมพูดนะครับก็คือขยายพันธุ์ด้วยหน่อครับขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อประมาณนี้นะครับวิธีการแปลกๆเนี่ยเขาเอามาทำเป็นคอนเทนต์เพื่อเรียกยอดวิวแค่นั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองมันไม่สามารถทำได้นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับคือกล้วยมันจะสิ้นสุดตัวของมันเองก็คือติดเครือ อ่าแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าแทงปลีติดเครือแล้วเราก็ต้องตัดปลีมันออกใช่ไหมครับซึ่งปลีตัวนี้จะเป็นการสิ้นสุดการเจริญเติบโตของต้นกล้วยอยู่แล้วมัน การที่เราปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยปลีมันก็จะแทงไปจนสุดสุดก็คือเหี่ยวแห้งไปในที่สุดนะครับไม่สามารถที่จะเอามา ขยายพันธุ์ได้เหมือนที่เขาทำในวิดีโอวันนี้ก็มาเฉลยกันนะครับเพื่อที่ จะได้ เข้าใจกันนะครับบางทีไปทำแล้วมันเสียเวลาจริงๆไปดูเข้ามาเออก็คิดว่ามันทำได้ก็ไปตัดหัวปลีมาแล้วมาชำเนี่ยมันมีคนทำจริงนะครับเพราะว่าส่งมาถามผมเนี่ยผมก็เออแอบขำอยู่เหมือนกันว่าเออก็ไปไปดูมาแล้วก็มาทำอ้าวอ้าวมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออเดี๋ยวผมมาทำวิดีโอเพื่อให้หลายท่านที่มองว่าเอ้ยมันทำได้จริงไหมเนี่ยวันนี้ก็เฉลยให้ฟังแล้วนะครับว่าเทคนิคที่เขาทำเนี่ยเขาทำไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่แชร์มาให้ผมดูนะครับแล้วก็ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ผม ประสบการณ์ที่เราทำเนี่ยเราก็จะมาบอกกันในครั้งต่อไปใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อติดตาม ประสบการณ์ใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ